ไส้กรองอากาศมินิของเราขึ้นแดงแล้ว ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ นี่ไส้กรองของเราซื้อมาใหม่แกะกล่องเลย มา unbox กันเลย โอ้โห แพ็กเกจมาอย่างดีจ้า ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นี่เลยแกะฝาออก ว้าว ฝุ่นเกิดมาก ฝุ่นน่ากลัวมากเวอร์ ขนลุกละ ขนลุกละ เทียบกันไปเลย อันเก่ากับอันใหม่ ต่างกันลิบลับ กรองได้ตั้งแต่เส้นผมยันฝุ่นขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนเลยนะ รุ่นเนี้ย <gasps> ฝุ่นเยอะมาก อันนี้ไว้ในห้องนอนนะเนี่ย ไปดูด้านหลังบ้าง สีต่างกันเลย อันใหม่กับอันเก่า อ่ะ เปลี่ยนเถอะ ใส่ง่ายมาก แค่กึบกึบสองกึบเท่านั้นแหละ แค่นี้ อ่ะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ง่ายมาก แค่นี้กดปุ่มเปิดกลับมาเขียวเหมือนเดิมแล้วจ้า ไส้กรองต้องเปลี่ยนนะ ถ้ามันขึ้นเตือน